มาทำไม,มชั่วกูรู้นะว่ามึงฆ่าเพื่อนกู่สุภาพกับแขกหน่อยสิครับกูมไม่กระเทืบมึงก็บุญเท่าไหร่ละนี่ยังไม่ไปอีกเหรอฮะสักทีเถอะวะมึงแตะนายกูมึงได้ไปอยู่กับลูกพี่มึงแน่ใจเย็นไอเด็ดมาโนเสือเป็นอะไรตายเมื่อวานชาวบ้านเจอศพเสือในคลอง มีคนเอาศพมาทิ้งจากที่อื่นเจ้าหน้าที่ชนะสูตรศพบอกวา่าเสือโดนยิงตัดขั้วหัวใจก็จสมควรแล้วมันนอกใจแป๋วอย่าบอกนะว,ว่าแป๋วเป็นคนยิงอ่ะแป๋วไม่ได้ฆ่าเสือแต่อยากจะขอบคุณคนที่ฆ่าแป๋วเราไม่คิดเลยนะว่าแป๋วใจดำขนาดนี้ไอเสือมันตายไปแล้วยังไม่ให้อภัยมันอีกช้างให้อภัยฝาได้ไหมละ่ะได้ แต่แปลไม่ใช่ช้าง <S <S มาโนดวันเผาแปลคงไม่ได้มาฝากเอาแหวนใส่เมีนด้วยนะเราคงทำตามที่แปลขอไม่ได้เราอยากให้วิญญาณเสือไปดีไม่ติดค้างอะไรผิดสิ่งข้อที่สามเนี่ยนะ ปีนต้นหิ้วสิงห์ว่าคุูปปากเลยแป๊วแล้วกลับไปซะก่อนที่เราจะทนไม่ไหวเจ้าภาพไล่ล่ะเราก็กลับเถอะคุณเสือขอให้วิญญาณคุณตกนรกฉันฉันของฉันฉับไปแป๊ว ถึงพลจะตายไปแล้ว <twitch> แต่ก็ยังฝากผลงานเอาไว้ย <invention> ิ่งแกสขาเดี่ยงเลยก็ยังไม่เดี่ยงนะยังวิ่งไล่จับนายทุนบุกลุกป่าเร็วๆได้ฉันไม่ถือสาแก่หรอกนมาเพราะว่าฉันถือคติไม่ลังแกสัตว์กับคนพิการ